โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วย ไป โอเค เก็บไปหมด ไม่เก็บได้ไหมอ่าไปไหนละ เก่งมาก เย้ let's go เย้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 ว้าวอะไรวะเนี่ย เล็งสีแดง โดนทีละสองตัวโดนทีละสองตัว ปาบ อ้าวที่ไม่โดนอีกตัวหนึ่งอ้าว อ้าวแต่ตัวที่ไม่โดนก็ตายหมด เก่งมากโอเคแถบสีแดงแสดงกระสุน ฉันจะใส่กระสุนให้เร็วที่สุด นะ แต่แป้นสีแดงก็คือแป้นสีแดง แปะโอ้ยิงอัตโนมัติ auto เขาเรียก auto เก่งมาก มันจะชาร์จท่ามันจะชาร์จท่าไม่ตายให้เราด้วยโอเคได้ละ เวลาเย้งโอ้ไอ้เหี้ยระเบิด ไปจัดการพวกมัน คนดีคนชั่ว เราเป็นเราฝั่งไหนฝั่งดีฝั่งชั่ว ไอชื่อของคุณ เอาชื่อเหมือนกับเออเอาเอาอะไรแคนรอยัลหรือเปล่า ตึ๊ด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 นี่ไง เขียนหรือเปล่าวะ น่าจะ อายุของคุณก็คือ อ้าวไม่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  ยี่สิบกลายเป็นสิบเก้าโอเค โอเคมา ศึกประจันหน้าแบบ เบลเลอร์ทุกคนเตรียมพร้อม
Let's go!
สวัสดีพวกบอทเตรียมตัวไส้แตก มานี่ ชาร์จไม่ทันไส้แตก ไปไหนมานี่ ไอ้บอทฆ่าบอท เราต้องไปหยุดยั้ง เอาโอ้เชี่ยไม่แตก เอาไปคาร์บอยที่ เบิร์ด นะ โอลาดเว้ย เออเออเออ ดีดิ ดีไม่ใช่ดี จะแรงขนาดไหนเออไอ้เหี้ย ห้าร้อยกว่า มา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 จะไปไหนไม่ยืนเฉยยืนนิ่ง หน้า คือประจันหน้า นี่คาวบอยเลเวลแปด แปด แต่ถ้าไม่ตายไม่ทัน โอเคพอพอละ เล่น ผมก็เล่นสิบเต็มสิบนะ สิบทับสิบ อืม นะ ไอ้เรื่องมัน สร้างหุ่นยนต์ เหลือสิบคน ลัดนี่นี่ไม่แตก ไม่แตกไม่แตกเอ้า เอ้าเฮ้ยติด ไม่แตกไอ้หนูมานี่ เติมเข้ามาหานี่ เรียบร้อย
Sí me gusta.
ไอ้หมอกไอ้แก๊สพิษแก๊สพิษ ไม่เรียกแก๊สพิษเรื่องหมอก เอาแก๊สพิษแก๊สพิษเลย เฮ้ยแจ็คพอตแตกปึ้มปึ้มปึ้ม สวัสดี สวัสดีครับ ปึ้ม แย่จะตาย กันอะ ไอ้ลูก เฮ้ยไอ้นี่ลูกกีทักทายปึ้มอ้าวไม่ตายครับ ตันเหรอตันมานี่ อือหือ ให้มันตีกัน ลัดมันเออเออ เอาไป
Winning! Let's do this!
โอเคเราก็ได้หีบมา แต่อย่างน้อยเกมนี้มันก็ไม่ต้องรอ รอรอเวลา ได้หีบก็คือได้หีบเลยก็เปิดเลยไม่ต้อง มารอเวลาเสียเวลา เรา
Let's go get him.
โอเคอัปเกรดเรียบร้อยเรามาเล่น เจอผู้เล่นเร็วดีไป แต่ถ้าเล่นสูงๆไปเรื่อยๆก็จะ หานานเรื่อยๆ
Do this!
หายาก สวัสดีครับเราสู้อะไร เอ้ยสู้ เฮ้ยโอ้ยอย่า ไม่นะ โอเค ห้านาที ครึ่งทางน่าจะเล่น
Let's go get him.
อีกหลายเกมอยู่ไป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  Let's go
Let's do this!
มา มาแก้แค้น ยิงไปแล้วดิยิงไปแล้วดิยิงไปแล้วดิ ยิงไปแล้วดิ ฮะ ยังไงยังไง เปลี่ยน ทำไมตาย สวัสดี ปีนป่ายปีนป่าย ลัด ตูมตูมเฮ้ยเฮ้ยแตก เราจะตายไม่ ไอ้เรารอดว่ะ ไอ้ทำอะไรไม่ได้ เล่นเต็มไป ไป เรามาสู้กันดีกว่า เราฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน ทำเป็นโยนทำเป็นโยนมานี่ ไฟแตก เฮ้ยจะตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้มันรู้ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวจะเครื่องเริ่มค้างแล้ว เข้ามาใกล้ๆก็ตายดิ ตัวจะห้า นี่ก็ชนะแล้วนะอยู่ไหน หลบอยู่ไหนออกมา เอามาดิ ไหนเจอละเย้เวลสอง เตรียมตัวตาย อยู่ไหนมาดิ คุณสามนัด
Bling bling.
มอบให้เลย โอ้เอาไม่โดน เรียบร้อย เลเวลอัพกลายเป็นเวลสาม
Let's go!
ไป let's go แล้วเราได้หมีมาแล้วเย่ เราได้แอนนี่มาแล้ว แอนนี่จาก League of Legends อ้าวไม่ใช่มันคือนิต้า โอเค โอเคเนี่ย ได้อัปเกรดใช่ป่ะอ้าวไม่ใช่ เลือกไม่เลือกได้ไหม ฟรี อ่าของฟรีของฟรี ต่อไปต่อไปจะเอาของฟรี กินทรัพยากร โอเคไม่เอา อะไร Battle Pass จะจบภายในกี่วันในอีกไม่กี่วันโอเค มีเวลาเป็นเดือน แต่เราจะเล่นถึงเดือนหรือเปล่าอ๋อนี่ไงตัว
Rosa is my name, Botany's my game.
โรซ่าตัวแท้งว่า เนี่ย power
Flower power!
ตัวนี้ได้ไหม ต้องตีไฟ
Pedals to the metal!
พลังสามกับพลังหนึ่งเราก็ต้องเลือกสามใช่ปะ
Let's go!
Let's go ข่าวสารอีสปอร์ตไปดู อีเวนต์ใหม่ เดี๋ยวเขาให้เลือกแต่แก๊สพิษเลยดิไอ้กี่นาทีนี่ โอเคแปดนาที สักตาหนึ่ง มานี่มานี่หมัด กระบองเพชร
Let's do this!
อ้าวเราไม่ได้เลือกนี่หว่า เอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไร ก็ได้การันตีว่าสาม ตายก่อน เอ้ยแจ็คพอตแตกแจ็คพอต ซัมโปซัมโป จอง ซัมโป ฝีมือ โคตรเบา คุณก็แตก บูมอุ้ย thank you ขอบคุณที่ช่วย ก็แตกตามกันเลย damage ไม่พอ ปู เรียบร้อย กันหน้า ไงเจอละ เร็วสามครับผม เรียบร้อย นี่เราปรับเสียงร้อนเลย ถ้าทางเกมนี่ติดสเปคมาก <laughs> โอเคได้อัพมาเออโอเคได้ของได้ของ ได้เพชรเย้ เพชรสีเขียวสดใสโอเคมาแล้วก็ได้รับอีเวนต์ศึกชิงอัญมณี โอเคแล้วค่อย ชิงคลิปหน้าแล้วกัน ไปก็ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ เดี๋ยวตาหน้าค่อย ไปชิงอัญมณีแล้วกัน ไปบายครับผม